กราบดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็พบกับช่องตาเสมชาแนลคือเก่า
ไปเอาเลยไหม
วันนี้มาสรุปคลิปด้วยพี่น้อง
ไปเอามาเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไป เดี๋ยวเบียร์ไม่กิน
สรุปการมัดบังหางบังไฟก็จบแค่นี้ครับ เรียบร้อยครับบังไฟคือกือกับมัดหางเรียบร้อย
ตากมันแห้งป้าไว้หั่นแล้ว
ต่อไปก็ รอให้แต่มือจูดพี่น้อง สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีก
ป้าไว้มันตากมันแห้ง
เอาอย่าอย่าเนี่ย
นี่ครับ บังไฟกือเรียบร้อยครับเรียบร้อย บังไฟกือวันนี้มาเบิ่งบังไฟล้านบังไฟแสนทางพุ่น มัดหางเรียบร้อย รอท่าแต่มือจูด
ฮะ ฮะ ยื่นยาให้ผมบอกเขาเลยว่ามาดูลูก
รอท่าแต่มือจุดวันนี้สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อยู่นี่บังไฟล้านสามบัง แสนห้าบังครับ แสนห้าบังบังไฟหมื่น ห้าบัง ครับ เมื่อจูดจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่อันนี้บังไฟแสนไอ แสนอันนี้ บังไฟหมื่นบังไฟหมื่นหาบ้างไหม ไฟหมื่นพี่น้อง มันยังไฟล้านตัวนี้ ล้านสามบังพี่น้อง ล้านสามบัง
อยู่นี่บ่ เออ
อืมเนาะ
เออ
เออเออเดี๋ยว
ยืมมอไซค์เนี่ยเขาเดี๋ยว เรียนไม่ง่ายวะ ได้กุญแจนะ อยู่นี่ก็โทษไปอยู่
ลุกเลยพี่น้องเด้อ โอ้ย ไม่ว่าจะทางอย่าวางใจคน เดี๋ยวจนใจเอง <laughs> สรุปพี่น้องคลิปนี้ก็ คือสิบยาวปานใดพี่น้องคือคือสั้นแท้ก็สองนาที สรุปให้พี่น้องเบิ่งมัด เรียบร้อยหางบั้งไฟเพิ่น เดี๋ยวเมื่อจุดวันที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ วันที่หนึ่งก็อยู่ไผอยู่ไกลก็มาติดตามเบิ่งโลดพี่น้อง มาเบิ่ง ไผอยู่ไกลก็เบิ่งทาง YouTube ช่องตาเสม ชาแนลนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คือเก่าเด้อครับ กับขออนุญาตสร้างเบิ่เด้อถ่ายบังไฟกือนี่ ขออนุญาตสร้างใหญ่เพิ่น เรียบร้อยเลยล่ะเพิ่นว่าถ่ายโลดเพิ่นว่า มื้อนี้ก็เพิ่นเช็ค สร้างใหญ่เช็คเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
มัน
บ่นี่นึกว่าสิเอาบ่เพิ่นจะมาเฮ็ดคันหามมันบ่จังดอก
เฮ็ดคันหามัน
ไม่โพดเลย
เออ แต่ลอกเอาเปลือกเอาปอมันบ่
เออ
โอ้ นี่เพิ่นนั่นมาลอกเอาปอมันพี่น้องน่ะ มาไว้มัดบั้งไฟ
มาสาบหาง
ฮะ
มาสาบหาง มาสาบหางมังไฟ
มัดอยู่ห่างนะบ่
บ่เหลียวสาบมันลำหางมัน
จักมัดนั่นแหละก็พันเห็นซ้ำ
โอ้ เห็นแล้วเนาะ
<laughs> แปะใช่หรอบ่
โอ้แปะใส่กับสังกะสีนี่นะ
หรือเอาปอมัน หรือเอากาบมัน
นี่แหละนี่เห็นเมื่อซ่องเมื่อทางใต้นี่กาบมา
เอากาบมันเลย
เออกาบมาแปะใส่ทางใต้นี่
แปะใช่เลย อ๋อ
อันนี้ก็กาบกล้วยห้องลำหาง
นึกว่าทุบเอาอัน เป็นปอมามัดจ้ะนะ
บ่ได้
โอ้เอาเป็นกาบยังไงมาเปอะใช่นี่
เออ
มันมันก็ขาดข้างเครื่อง ฮะจะใช้ขาคนอยู่ มันโอบหางออกข้างเครื่อง
มันต้องโอบอีกข้าง แม่นบ่
หือ
โอบอีบ่
อ๋อมันก็จะออกเลยพี่ตัวที่มัน
มันสูง
มันเฮ็ดสูง ตัดไฟ ตัดไฟไฟใส่ไม้นี่ เขียนขอดเจ็บ นี่ โอ้ก็สิแล่นไปโค้งอยู่เด้อนี่ รถก็บ่มี
สำหรับช่องตาเสม ชาแนลก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง
ไปหาใหม่ใหม่
ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้อง กดติดตามให้มันฮอดพันนะพี่น้องพอได้ <coughs> ไลฟ์สดได้วันที่หนึ่งนี่ <laughs> อันนี้ผู้ติดตามยังวันฮอดพันอยู่เนี่ย
แม่นบ่
เหลือสองคน สิฮอดพัน
แม่นบ่
เบิ่งเมื่อเช้าน่ะ เหลือสอง
คำนั้นไลฟ์สดบ่ได้บ่
ไล่ได้ต้องสมัคร มันสมัครบ่เป็นนะนะ
ฮะ
แบบสมัครไลฟ์สดสมัคร แต่เอาครบพันเนี่ยบ่ต้องสมัครก็ได้นะไลฟ์สดได้ คันเฮาบ่ครบพันเราต้องมันมีการสมัครเข้าไป เจ้าก่อนจัก สี่ห้ามื้อเขาอนุมัติแล้วก็ไลฟ์สดได้นะ
มันก็ได้แล้ว
อันนี้ประเทศบ่เป็น เริ่มบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ถามไอ้ทั่วเขต YouTube นะ เขาไลฟ์สดหลายคือพวกเขาเฮ็ดคือแต่เขาต้องสมัครเสียก่อน
อืม
เขาสมัครไงสมัครการไลฟ์สด แล้วก็รออีก สี่ห้ามื้อเขาอนุมัติมาจังไลฟ์สดได้ เขาเขาบ่อนุมัติไลฟ์สดกดไปมันก็มันก็บ่ไปเนาะ มันบ่ไปให้คนเบิ่งคือเก่า ไล่ได้แต่มันบ่ไป <laughs> มันก็อยู่แต่นี่ล่ะกดไล่
ถ้าเว้าพร้อมบ่เลยเนี่ยเว้าให้เขาสงสารบ่
กดอยู่ ฮะ
เว้าให้เขาสงสารบ่ <laughs>
ไว้ให้หมู่ว่าหมู่สงสารนั่นแหล้ว บ่พื้นนั้น เมื่อไอ้ จุดก็พอได้ไลฟ์สดให้เขาเบิ่งสิดอก ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ถ้าจะเบิ่งไลฟ์สดก็กดติดตามโลดพี่น้องนี่ ให้มันฮอดเนี่ยมันสิฮอดพันปลายแล้วเนี่ย <laughs> ไลฟ์สดจุดบั้งไฟวันที่หนึ่ง เบิ่งไปก่อนพี่น้องเพราะมันได้เวลาหลาย นี่เวลามันน้อยโพด โดยบ่พอปิดคลิป <laughs> เจ็ดนาทีหนึ่ง ธรรมดาจักสิบห้า นะฮะก็ได้ครึ่งเดียว เบิ่งบั้งไฟไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เข้าบนมัน
อันนี้บั้งไฟกือเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ
สิบล้าน
เข้าบนมัน
เออเขาก็เริ่มตะวัน
อยู่ในวัดนะ
เออต่อตะวันนี่ผม
ว่า
เขาซอยดาวตะวันนี่ผม
โอ้ใช้ดาวแต่ละปี
จะได้ลงไปเพลอยู่ได้หมื้อนี้น่ะบ่มีไผ
สำหรับบ้านใดต้องการบั้งไฟกันติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สร้างเพิ่นรับเพิ่นว่า รับเพชรบั้งไฟพี่น้อง พี่น้องอยู่ทางนครแล้ว ทางมุก ทางใดก็แล้วแต่ครับพี่น้องติดต่อมา บั้งไฟล้านบั้งไฟแสน บั้งไฟหมื่น เพิ่นรับเพชรหมดเพิ่นว่า ว่าแต่จ้างเพิ่นว่า <laughs> ติดต่อมาทางช่องตาเสม ชาแนลก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
จะเป็นยังไงเนาะเป็นสลืมสลือ
นั่นแหละ อากาศก็ดี
หาคนมองหน่อย
เบิ่งก็คักเด้อพี่น้อง ใหญ่ใหญ่ สิบคนยังเอาไปบ่ ยากอยู่พี่น้องเอ้ยจักใหญ่จักน้อย เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็ คือบ่ยาวปานใด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตาเสม ชาแนลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สำนี้แล้วครับสวัสดีครับ